ติดตามประเด็นข่าวสำคัญที่เกิดขึ้นในรอบวันในชีพจรข่าวกันค่ะ
กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีโดยสวทชร่วมกับสำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการและมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเปิดระบบการศึกษาทางไกลเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพร้อมส่งเสริมและเพิ่มศักยภาพการเรียนการสอนของไทยให้ก้าวไกลด้วยเทคโนโลยี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมพร้อมด้วยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดในกลุ่มเด็กและเยาวชนในสถานศึกษาระหว่างเก้าหน่วยงานพร้อมจัดทำหนังสือนิทานห้าเล่มเป็นเครื่องมือกระจายทั่วประเทศ คุณหญิงแสงเดือน ณ นครประธานกรรมการมูลนิธิสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึกในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีแถลงการจัดงานสัปดาห์ดอกป๊อปปี้บานวันทหารผ่านศึกและจำหน่ายดอกป๊อปปี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้ถึงวันที่ สาม กุมภาพันธ์โดยจัดเจ้าหน้าที่ไปจำหน่ายทั่วกรุงเทพและปริมณฑลในราคาดอกละ ยี่สิบ บาท ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้การต้อนรับนายตันศรีคาลิดอาบูบากาผู้บัญชาการตำรวจมาเลเซียที่เดินทางเข้าพบเพื่อสานความสัมพันธ์ด้านการทำงานของตำรวจพร้อมส่งมอบรถยนต์หรูที่ถูกโจรกรรมในราชอาณาจักรมาเลเซียคืนจำนวน ยี่สิบ คัน โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติมั่นใจการลงทะเบียนผู้ใช้บริการโทรศัพท์จะสามารถลดการกระทำความผิดผ่านสมาร์ทโฟนได้และเตรียมส่งเรื่องให้สำนักงานอัยการสูงสุดเพื่อประสานสถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทยขอส่งตัวนายกิติศักดิ์ผู้ต้องหายักยอกเงินสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทย สมาคมตำรวจมอบเงินช่วยเหลือข้าราชการตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บและทายาทของข้าราชการตำรวจที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้จำนวน ห้าสิบแปด คนเพื่อเสริมสร้างขวัญกำลังใจแก่ข้าราชการตำรวจและครอบครัว รองแม่ทัพภาคที่สองลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดมหาสารคามพร้อมขอให้ทุกฝ่ายประสานความร่วมมือทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนและสร้างความพึงพอใจให้ประชาชนอย่างทั่วถึง ผู้อำนวยการศูนย์การเรียนรู้สุขภาวะแถลงเปิดกิจกรรมเสาสร้างสุข สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร่วมกับภาคีเครือข่ายภายใต้แนวคิดการใช้ชีวิตอย่างมีสุขภาพที่ดีแบบยั่งยืนเพื่อให้สมาชิกภายในครอบครัวทำกิจกรรมร่วมกันเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว